มาเริ่มกันที่2คนนี้นะครับ พวกเขาได้เอาโต๊ะปิงปองขึ้นมาตีกันเล่นๆระหว่างทาง ตีไปชิวๆสบายๆเหมือนกับเป็นเรื่องปกติ เรามาต่อกันที่ลุงคนนี้นะครับ เขาได้ขนเหล็กแท่งหนึ่งแทงเข้าไปในรถไฟฟ้า แล้วเหล็กแท่งนี้มันก็แท่งยาวมากๆนะครับ ไม่รู้ว่าลุงแกไปขนขึ้นมาได้ยังไง โดยที่ไม่มีใครสนใจ มีแม้แต่ม้าแคะนะครับ อะไรวะ และถ้าเหล็กก่อนหน้านี้มันยังเอาเข้าได้นะครับ มอไซค์นี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปเลย และถ้าเผื่อใครกำลังหิวนะครับ คนกลุ่มนี้เขามีบุฟเฟ่นะครับ เขามีปาร์ตี้ขนาดเล็กๆ ขนมอไซค์ไปแล้ว เรามาขนโซฟากันบ้างนะครับ และถ้ามาแบบนี้รถกระบะก็คงไม่จำเป็นสำหรับชายสองคนนี้นะครับ ขอแค่เขามีตั๋วรถไฟก็พอ และการแต่งตัวคอสเพลย์นั้นมันเป็นอะไรที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แต่บางคนเราก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่าเขาแต่งเป็นใคร